สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นช่วงของรายการไพ่เล่าเรื่องกันนะคะไพ่เล่าเรื่องก็จะเหมือนแรนดอมสุ่มขึ้นมานะคะ โดยที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นราศีใดราศีหนึ่งเป็นของทุกๆคนที่ได้ผ่านมาเจอคลิปนี้คอนเทนต์นี้นะคะ ลองเปิดใจรับชมดูซึ่งมันอาจจะตรงกับสิ่งที่คุณเจออยู่กำลังหาหนทางแนวทางอยู่นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายดวงขอแจ้งข่าวนะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ 2569 นี้นะคะ อ้อเปิดสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์นะคะ เป็นรอบของเดือนมีนาคม 2569 นะคะ การเรียนการสอนก็คือสอนสดนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็สามารถกลับมาเรียนทบทวนซ้ำๆในกลุ่มปิดได้นะคะ ใครสนใจสมัครเรียนได้นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ 2,999 บาทค่ะนะคะ สมัคร 10 ท่านแรกก็จะได้รับไพ่ฟรีคนละ 1 สำรับนะคะ มูลค่า 499 บาทนะ ในส่วนของการสมัครเรียนก็คือโอนจองเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ ในส่วนต่างค่อยชำระในวันใกล้เรียนนะคะ ใครสนใจทักได้เลยค่ะนะคะ มาดูกันในช่วงของไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ไพ่จะสื่อสารกับคุณเป็นอย่างไรออกมายังไงบ้างนะคะ มาทำสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้ไพ่ชี้นำนะคะ เพื่อหนทางนะคะ เพื่อความเป็นแสงสว่างกับคนที่กำลัง ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นไพ่ Justice นะคะ พลังงานของ Justice ต่อมา 6 เหรียญ สองใบนี้ก็ชี้นำได้นะคะว่าคุณกำลังได้รับความยุติธรรมหรือชีวิตของคุณนะคะกำลังเดินไปในทางที่มันถูกต้องแล้ว มันใช่สำหรับคุณแล้ว หรือคุณกำลังจะได้รับ อะไรที่มันเป็นรางวัลต่อจากนี้นะคะ เป็นผลของการยืนหยัดในคุณงามความดี ยืนหยัดในความถูกต้องมาตลอดเลยนะคะไพ่ The Magician เกิดขึ้นนะคะ โอ้ดีมากเลยอ่ะนะ The Hermit นะคะ The Sun ค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ไม่ธรรมดานะคะ เป็นคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรง บางคนเป็นคนที่มีองค์นะคะ มีองค์หมายถึงมีองค์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่กับตัวคอยปกปักรักษาเป็นเหมือนเทพประจำตัวนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นหมายถึงว่าการลงมาจุติบนโลกมนุษย์ของคุณเนี่ยนะคะ คุณมาพร้อมกับภารกิจหน้าที่ที่สำคัญเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์นะคะ คุณลงมาทำหน้าที่โดยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปรียบเสมือนหัวหน้าใหญ่เปรียบเสมือนผู้จัดการของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ Seven of Swords นะคะ 7 ดาบ คุณจะได้เจอเรื่องที่มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะ 4 เหรียญนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ต่อมา The Empress นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายของคุณ The Emperor นะคะ ยิ่งใหญ่มากเลยทุกคนชีวิตคุณเนี่ยนะคะ สิ่งที่ไพ่ชี้นำนะคะ ต้องบอกว่าโดยพื้นฐานชะตาชีวิตของคุณน่ะไม่ธรรมดา แม้คุณจะเป็นคนเดินดินธรรมดา กินข้าวแกงธรรมดา เป็นคนที่ no name นะคะ แต่จริงๆอ่ะคุณไม่ no name หรอก คุณมีไพ่ The Sun นะคะติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด นั่นแปลว่า คุณมาพร้อมกับดวงชะตาของการเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง หรือดวงชะตาแห่งผู้เป็นแห่งเป็นแสงสว่างนำทางนะคะ ท่ามกลางคนเยอะๆเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเป็นที่พึ่งให้กับคนจำนวนมากนะคะ หลายคนที่ฟังอยู่เป็นคุณครูหรือเปล่าคะ เป็นอาจารย์ เป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล หรือว่าอยู่ในส่วนข้าราชการที่เป็นในส่วนของวิชาการไหม คุณค่อนข้างจะเป็นคนเรียนเก่งนะคะ หัวนี้ไบมากตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ต่อให้คุณ อาจจะเข้าเรียนช้า ไม่ได้เรียนอนุบาลเข้าป.1 เลยนะคะ เขาก็บอกว่าคุณอัจฉริยะมากนะคะ คุณเป็นหัวกะทิเลยนะคะ เป็นคนที่เรียนเก่งนะคะ มีความเพียรในเรื่องของการศึกษานะคะ มีความเฉลียวฉลาด แล้วก็เป็นคนที่สองบุคลิกอยู่นิดนึงนะคะ บุคลิกแรกก็คือดูอนุรักษ์นิยมนะคะ อาจจะเกิดมานะคะ มีคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเลี้ยงดู ก็เลยจะซึมซับวิถีแบบ คนสมัยก่อนนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่งของคุณ คุณก็เป็นคนที่มีความคิดทันสมัยนะคะ คุณไม่ใช่คนที่เป็นอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง หรือไม่ใช่คนที่หัวสมัยใหม่แบบสุดโต่ง คุณเป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรอนุรักษ์ไว้ อะไร ที่ควรจะนำความเป็นแผนสมัยใหม่เข้ามาพัฒนานะคะ คุณเป็นคนที่ประยุกต์เก่งมากๆนะคะ แล้วในดวงของคุณเนี่ยนะคะ มีเทพ มีบรรพบุรุษนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ คอยติดตามดูแลติดตามคุณเป็นเงาเลยนะคะ คุณไปไหนเขาไปด้วย คุณคิดอะไรเขารับรู้ เขาจะคุยกับคุณน่ะนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอะค่ะ หลายๆคนนะ เป็นคนที่ introvert ใช่ไหมนะคะ เป็นคนสาย introvert เป็นคนโลกส่วนตัวสูงมาก แต่เวลาที่คุณจะต้องทำงานเพื่อเข้าสังคมหรือการเจอคนน่ะ คุณก็ทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีนะคะ ไม่ได้เป็นปรปักษ์กับใครนะคะ แล้วคุณค่อนข้างจะมีจิตวิญญาณของการเป็น ผู้นำอยู่ในตัวค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะมาล้างสมองคุณเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ หรือคุณจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เช่นสมมติการดูดวงเนี่ย เอาง่ายๆเลยเรื่องของการดูดวงเนี่ยนะคะ ถ้าคุณไม่ถูกจริตจริงๆ คุณไม่ดูนะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นช่องนี้นะ หมายถึงทั่วๆไปอะ ถ้าไม่ถูกจริตคุณ ถ้าคุณอาจจะคิดว่าอันเนี้ยของจริง อันนี้ของปลอม อันไหนของจริงอะคุณจะรู้ อันไหนของปลอมคุณจะรู้ หมายถึงถ้าจับสิ่งของทั่วๆไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาหลอกคุณได้หรอกนะคะ คุณเป็นคนที่ทันคนแบบนิ่งๆ สุขุม ทำอะไรก็แยบยลไปหมดเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ยืนหยัดกับความถูกต้อง คุณงามความดีมาเสมอ นะคะ แล้วคุณกำลังจะได้รับรางวัลของการเป็นคนดีของการทำความดี คุณกำลังจะได้รับทุกอย่างที่มันเป็นผลประโยชน์แก่ตัวคุณนะซึ่งผู้ที่จะประทานให้อ่ะคือพลังงานของสิ่งลี้ลับลี้ลับเหนือธรรมชาตินะคะ นั่นแปลว่าเป็นเทพเป็นจักรวาลเป็นพระเจ้าเป็นใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ใช่มนุษย์นะคะแต่เป็นพลังงานที่ดีนะคะที่เขากำลังจะมอบสิ่งสิ่งหนึ่งให้คุณ อะไรคือสิ่งที่คุณจะได้ มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันจะพลิกชีวิตของคุณไปเลยนะคะ แน่นอนค่ะในเรื่องของความก้าวหน้าก่อนเลย ความเจริญก้าวหน้านะคะชื่อเสียงค่ะ นะคะถ้าคุณ ทำงานอยู่หน้าสื่อนะคะตั้งใจทำงานแต่ไม่เห็นจะดังเลยนะคะเดี๋ยวคุณก็ดังเมื่อถึงเวลานะคุณรับให้ได้นะถ้าคุณมีชื่อเสียงขึ้นมาคุณรับให้ได้เพราะว่าทุกคนจะโฟกัสมาที่ตัวคุณนะคะทำไมคุณถึงไม่ดังล่ะที่ผ่านมาเพราะว่าเขาขัดเกลาคุณผ่านเหตุการณ์อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเขาให้คุณโด่งดังนะคะตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะคุณจะรับมือไหวหรอนะคะคุณจะล้มลงมาเจ็บมากกว่าเดิมนี่คือแผนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แยบยลมากๆอะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะต่อจากนี้อีกนะคะนอกเหนือจากชื่อเสียง ความอุดมสมบูรณ์ความสุขสบายนะคะคุณไม่ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบแล้วอะค่ะ นะคะผลของความกตัญญูนะคะต่อบุพการีกตัญญูต่อแผ่นดินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอะด้วยความซื่อสัตย์อะคุณกำลังจะได้รับผลแห่งการตอบแทนนำทางไปสู่การมีชีวิตที่มันอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วหลายๆคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับความมียศถาบรรดาศักดิ์นะคะอาจจะมีคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะมาแบบไหนอะ <laughs> มาแบบคู่รักมาแบบเจ้านายก็ได้นะคะมาแบบพี่น้องก็ได้มาแบบ connection ก็ได้แต่หลักๆอะ 90% อ้อเห็นเกี่ยวข้องกับความรักเนื้อคู่นะคะ คือเนื้อคู่ของคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มียศศักดิ์สูงหรืออาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะเป็นเจ้าของขนาดใหญ่นะคะ เป็นคนที่มีบารมีไม่ใช่บารมีแบบมาเฟียนะคะแต่บารมีในเรื่องของอำนาจวาสนาที่สะสมมาค่อนข้างสูงมากนะคะคนคนนี้เป็นราศีเมษลัคนาเมษหรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างประเทศก็ได้รวมไปถึง เขาจะเป็นรักต่างวัยกับคุณนะคะรักต่างวัยอายุห่างกันแค่ไหนถึงจะเรียกว่ารักต่างวัย5ปีขึ้นไปก็รักต่างวัยแล้ว5ปีก็เยอะแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะซึ่งเป็นรักต่างวัยที่คุณคุยกับเขารู้เรื่องเพราะคุณก็เป็นสาย โอนโซนะคะจิตวิญญาณเก่าแก่นะแม้คุณจะแบบวัย20ต้นๆ30ต้นๆแต่คุณคุยกับคนที่อายุเยอะมากๆรู้เรื่องภาวุฒิภาวะของคุณค่อนข้างสูงการมองโลกทุกอย่างของคุณค่อนข้างเปิดมากๆเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของรักต่างวัยมันกลายเป็นการเข้ากันได้ดีหรือว่าต่างคนต่างมาเกิดมาเพื่อหนุนกันและกันนะคะ คุณจะได้เจอนะคะคนคนนี้แอบดูคุณอยู่นะแอบซุ่มแอบดูคุณนะคะเขาบอกว่า มันเป็นลักษณะเขาสนใจคุณน่ะนะคะสนใจมาก เขาอาจจะรู้จักคุณผ่านชื่อเสียงในการทำงานนะคะในแวดวงสายงานการทำงานของคุณนะคะแต่ณตอนนี้เขาบอกผ่านไพ่มานะคะเขาอยากรู้จักคุณแล้วอะค่ะ เขาอยากทำความรู้จักกับคุณมากกว่านี้อยากยื่นคอนแทคให้ อยากยื่นสิ่งดีๆให้นะคะเพราะว่าพลังงานของคุณตอนนี้ดูเนื้อหอมมากอะดูออร่าฉ่ำเลยนะคะ คุณอาจจะไปทำอะไรกับหน้าตามานะคะฉีดผิวนะคะขัดผิวเยอะขึ้นออกกำลังกายนะคะทำให้หน้าเด็กนะคะหรือว่าคุณไม่เครียดแหละคุณ แต่หลักๆเห็นการนั่งสมาธินะทำสมาธิเยอะมานะคะแล้วออร่าออกนะคะออร่าแห่งบุญเนี่ยออกมานะคะเรามาดูกันต่อเป็นยังไงคะทุกคนนะภายในพลังงานสิ่งที่เขาเพ่งเล็งเพ่งมองมาถึงคุณเนี่ยนะคะ เป็นยังไงนะเขาสนใจคุณเขาบอกว่าคุณดูแปลกประหลาด <laughs> มันดีไหมเนี่ยแปลกประหลาดนะ แตกต่างจากคนทั่วๆไปนะคะไม่ได้แบบประหลาดแบบว่าพิลึกอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ค่ะเขาบอกว่าคุณดูเป็นคนสู้คนน่ะคุณเป็นคนที่ฉลาดเกินนะคะฉลาดมากแล้วเขาก็มองเห็นในมิติ ในด้านของความโชคร้ายของคุณนะคะในด้านของการฝ่าฟันชีวิตของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างจะฝ่าฟันชีวิตมาเยอะมากนะคะการฝ่าฟันของคุณเขาได้เห็นแล้วเขารู้สึกว้าวมากๆเพราะว่า แต่ละเรื่องที่คุณเจอมันหนักๆอ่ะแต่คุณเหมือนคุณสู้กับโจรด้วยมือเปล่าอะค่ะเหมือนมีหมาหมู่มาลุมกลั่นแกล้งคุณมาลุมทำร้ายคุณแต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมคนง่ายๆคุณก็ลูกพญานาหมื่นอะไรประมาณเนี้ยไม่ยอมเราเป็นคนรักในเกียรติและศักดิ์ศรีแล้วคุณก็เป็นคนที่ ไม่ยอมก้มหัวให้กับความไม่ถูกต้องด้วยนี่แหละค่ะในสิ่งที่เขาบอกว่า คุณแตกต่างจากคนทั่วๆไปนะคะคนทั่วๆไปอาจจะโค้งคำนับนะคะจำยอมต่อเหตุการณ์นะคะต่อการโดนรังแกยอมแพ้แบบง่ายๆแต่สำหรับคุณไม่คุณเป็นเลือดนักสู้มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขามองเห็นในสิ่งที่พิเศษในตัวคุณที่ค่อนข้างจะทะลุมากๆนะคะเนาะเป็นการดีนะคะเขาเห็นในความสามารถในความแข็งแกร่งในความเฉลียวฉลาดของคุณแล้วเขารู้สึกว่า ดูเป็นอะไรที่หายากอ่ะเขาถูกใจนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนะคะทุกคนมาดูกันนะคะ เขาจะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยอีกนานไหมที่จะปรากฏตัวไม่นานแล้วค่ะน่าจะต้นมีนาคมนะคะต้นมีนาคม หรือว่า3สัปดาห์นะคะ3สัปดาห์ ไปจนถึงต้นมีนาคมนะคะเกี่ยวเห็นแต่เห็นลักษณะของเกี่ยวข้องกับเดือนมีนาคมเกิดขึ้นนะคะที่คนคนนี้จะปรากฏตัวในชีวิตของคุณด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างจะหวั่นไหวมาก คลั่งรักแหละนะคะชอบนะรอไม่ได้แล้วต้องทำความรู้จักกันนะคะโดยที่อาจจะติดต่อมาในเรื่องของการงานหรือการติดต่อเข้าหาคุณโดยตรงที่ค่อนข้างจะเป็น ออกแนวเป็นทางการอยู่นิดนึงนะคะเรามาดูกันไหมนะคะในสิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณน่ะหมายถึงว่าจิตใจความคิดของเขาที่มีต่อคุณน่ะเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงใช่ไหมเขาบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะเป็นคนที่น่าสนใจดูลึกลับดีนะคะ แต่หลักๆอ่ะเขาเห็นเกี่ยวข้องกับอดีตชาติที่มีความผูกพันกับคุณนะคะ เขาไม่ได้คิดไปเองด้วยคนคนนี้มีความสัมพันธ์กับคุณในอดีตชาติภพชาติปางก่อน แล้วเหมือนรอเวลาที่จะได้เจอกันนะคะเขาค่อนข้างโฟกัสมาที่คุณคนเดียวนะเขาไม่ได้มองไปที่ใครคนอื่นเลยนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีโดยเนื้อแท้ไม่ใช่คนที่เสแสร้งสร้างภาพคุณเป็นคนที่ ตรงแล้วก็กล้าหาญมากๆซะด้วยนะคะก็บอกว่ากล้าหาญมากนะคะ เป็นคนฝ่าฟันเป็นคนสู้ชีวิตนะคะนั่นแหละนะคะคุณมีอะไรดีๆดีมากพอที่จะทำให้คนคนนี้เขาหันมามองคุณนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่สนใจคนอื่นยากมากเลยเขาเป็นคนแบบที่มีตัวเลือกเยอะมีแต่คนเสนอตัวเข้าหาเขาอะค่ะแต่เขาไม่มองใครเลยเพราะเขารู้ดีว่าคู่ของเขาจะต้องมีลักษณะแบบไหนอย่างเงี้ยจนการที่เขาได้ผ่านมาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในสิ่งที่คุณจะได้รับจากคนคนนี้คืออำนาจบารมีแน่นอนนะคะถ้าเขาเป็นเจ้าขององค์กรเจ้าของบริษัทหรืออยู่ในตำแหน่งสูงสุดของที่ทำงานแต่ละที่ย่อมมีคนเคารพเกรงใจคุณตามไปด้วยนะคะ เขารู้สึก ดีกับคุณมากนะทุกคนเขารู้สึกคลั่งไคล้คุณมากๆเลยนะคะ แอบหึงหวงแอบกระวนกระวายด้วยนะคะกลัวมีใครมาจีบคุณไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าทำไมเขาไม่ทักคุณมาเลยเนาะ เขาน่าจะรอ อะไรบางอย่างที่ มันจะต้องเกี่ยวข้องกับการเติบโตในวันข้างหน้าของเขาอะนะคะ เขายังไม่พร้อมเขากำลังจัดการอะไรอย่างบางอย่างด้วยความว้าวุ่นนะคะและเป็นความลับสุดยอดเลยนะคะในเรื่องราวที่ไพ่ชี้นำเนาะคุณ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะไปในทางที่ มันดีจริงๆอะนะคะคือสิ่งที่คุณโดนมาในที่ผ่านมามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยลับหลังนะคะมีเดี๋ยวคนคอยอิจฉาคุณนะคะคอยทำร้ายคอยขัดขวางคอยกลั่นแกล้ง สารพัดเลยอะนะคะ แต่ตัวคุณก็เอาตัวรอดมาได้คุณเป็นคนที่มี sixth sense ด้วยนะเป็นคนฝันแม่นเป็นคนที่สามารถทำนายดวงได้ด้วยซ้ำนะคะ มีอะไรที่ชัดขึ้นนะแล้วก็ พลังงานที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่า ตอนนี้ในชีวิตของคุณน่ะมันกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนจากความโชคร้ายกลายเป็นความโชคดีเปลี่ยนจากการโดนรังแกกลายเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ที่กุมอำนาจหรือกุมชีวิตใครสักคนหนึ่งเอาไว้ในกำมือก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เขาท้าทายคุณที่ทำร้ายคุณน่ะท้ายที่สุดวันหนึ่งอ่ะเขาจะเสียใจนะคะที่เขามาลองดีกับคุณมาท้าทายคุณน่ะเกมมันพลิกมากเลยนะคะแต่คีย์แมนสำคัญคนที่จะทำให้คุณมีอำนาจเกิดขึ้นก็คือเนื้อคู่หรืออาจจะเป็นคนพิเศษนะคะอาจเป็นคนที่มียศศักดิ์ขึ้นมาแล้วกันคนคนหนึ่งนะคะจะมาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ แต่ชีวิตของคุณนะก็จะเปลี่ยนแปลงทีนี้ถ้า คุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะคุณมีครอบครัวมีคู่อยู่แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้คือการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของโอกาสหน้าที่นะคะ คุณจะได้จริงๆที่ผ่านมาโดนแกล้งโดนแขวนเอาไว้ใช่ไหมโดนแขวนหนักเลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับโอกาสคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานคุณจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้และเตรียมตัวโด่งดังได้เลยนะคะใครที่เป็นสายครีเอเตอร์เป็นคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะทำไปเถอะทำเรื่อยๆลงคอนเทนต์ทุกวันทุกวัน เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีดขึ้นมาเองแต่คุณจะต้องมีตัวนำความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นคือการลงมือทำนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภลองดึง รางวัลอะไรไว้หน่อยนะคะ คือคุณมีเกณฑ์ได้อะค่ะ แบบเหลือเชื่อเลยอะนะคะมีโชคใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ก้อนเล็กๆเลยนะคะ อ่ะแล้วโชคลาภนั้นมันมาจากอะไรมันอยู่ตรงไหนตัวเลขนั้นมันอยู่ตรงไหนนะคะมาดูกัน มันเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเคหสถานของคุณหรือสถานที่ทำงานของคุณ ลองซื้อวนๆอยู่นั่นแหละค่ะทุกคนสลับไปสลับมานั่นแหละมัน มีโชคลาภอยู่ตรงนั้นเหมือนเจ้าที่เจ้าทางอ่ะ จะให้โชคกับคุณน่ะนะคะ เกี่ยวข้องกับทะเบียนรถยนต์ยานพาหนะที่คุณใช้บ่อยๆนะคะถ้าบางคนบอกว่าเดินทางด้วยเครื่องบินบ่อยๆก็ลอง ตาม flight number อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ลองดูนะคะนะมาดูกันต่อนะคะ มาดูกันสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะในไพ่เล่าเรื่อง EP นี้นะคะไพ่บอกว่าคุณกำลังหลุดพ้นแล้วนะคะสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่า มันโหดร้ายมันน่ารำคาญมันเหนื่อยใจมันจุกจิกกวนใจคุณอ่ะ มันกำลังเป็นลักษณะของการมาลายหายไปแล้วคุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่มันจะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะเรื่องที่น่าตื่นเต้นนำพามาสู่ความมั่นคงความปลอดภัยความยั่งยืนในชีวิตในนี้ถ้าใคร แบบมีลูกยากอายุเยอะแล้วกังวลว่าจะท้องไม่ได้ คุณไม่ต้องกลัวเลยมีเด็กมีบุญรอมาเกิดกับคุณนะคะ เป็นเพศชายนะ ก็คนคนนี้จะพลิกชีวิตของคุณเช่นเดียวกันนะคะ คือคุณอาจจะได้บุตรอภิชาตบุตรนะเกิดมาแล้วก็แบบเอาชื่อเสียง เอาความร่ำรวย เอาความสุข เอาบารมีมาให้กับพ่อแม่นะคะ คุณจะมีความสุขมากกับการให้กำเนิดบุตรคนคนนี้นะคะ คือบางคนรอมานานอะนะคะ หรือบางคนแบบยังโสดอยู่เลยอะยังหาคู่ไม่ได้เราจะท้องได้อย่างไร เดี๋ยวคู่คุณมาปุบปับนะคะนะทุกอย่างถูกเตรียมการด้วยพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียบเรียงเหตุการณ์ทุกๆอย่างเอาไว้เพื่อคุณแล้ว หน้าที่ของคุณคือ อยู่อย่างมีความสุขเพื่อสร้างแรงดึงดูดนะคะ ดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดภัยนะคะ คุณยังมีพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือคุ้มครองปกป้องคุณอยู่เสมอนะคะ มีเกี่ยวข้องกับเด็กผู้ชายวนเวียนวนเวียนอยู่กับคุณอ่ะจะมาเกิดแล้วนะคะ เป็นลูกเก่าของคุณที่มาจากอดีตชาติ เขาเคยเกิดเป็นลูกของคุณในภพชาติก่อน แล้วเขาจะวนกลับมาเกิดเป็นลูกของคุณอีกในภพชาตินี้ เพราะฉะนั้น มันสุดยอดแล้วค่ะ การที่แบบคุณรักใครสักคนหนึ่งยิ่งเป็นลูกของคุณน่ะแล้วการที่ได้มาเกิดกับคุณอีกนะคะ มันมหัศจรรย์มันวิเศษมากๆแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่คุณฝ่าฟันในการ รอดพ้นนะคะ ความเสียหายความอันตรายต่อชีวิตเนี่ย ต่อกว่าคุณจะรักษาเนื้อรักษาตัวพ้นมาได้เนี่ยนะคะ เพื่อมีชีวิตอยู่ได้เกิดเป็นเหมือนเพื่อรอได้เจอลูกคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ น่าปิตินะคะ ทุกคนเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่มันสวยงาม สวยงามมากจริงๆ แล้วคุณจะ อยากมีชีวิตต่อแล้วอะค่ะ ที่ผ่านมาบางคนเจอหนักมากจนแบบ ไม่ขอเกิดอีกแล้วนะคะ เหมือนคุณเจอหนักมากแบบไม่ขอเกิดอีกแล้วนะ มันทรมานเหลือเกิน มันเหนื่อยเหลือเกิน แต่ช่วงชีวิตที่เหลือของคุณน่ะ คุณจะไม่พูดคำนี้อีกเลย คุณจะมีแต่คำว่าไม่อยากจากโลกนี้ไป ขอมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักมากที่สุด เพราะ ทั้งในเรื่องของคู่ครองคนรักก็จะเป็นคู่แท้ของคุณรวมไปถึงลูกที่จะมาเกิด นั่นแหละค่ะ เป็นลูกเก่าจากอดีตชาติของคุณ เป็นของขวัญจริงๆที่คุณจะได้รับนะคะ มันสุดยอดมากแล้ว ผลของการทำความดีอะนะคะ ผลของการเป็นนักต่อสู้ ผลของการที่คุณมีศีลธรรมอันถูกต้อง คุณจะได้รับในสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณนะคะ ส่วนณเวลานี้คนที่ท้าทายในบารมีของคุณ ท้าทายลบหลู่ต่อเทพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาดูแลปกปักรักษาคุณอะ คนคนนี้มีเหตุจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ซึ่ง หนักอยู่เหมือนกันนะคะหนักมากถึงอาจจะแบบ ต้องอยู่กับบนเตียงนะคะขยับตัวไม่ได้นะครึ่งตัวนะคะเดี๋ยวเขาจะคิดได้เองว่าเขาทำอะไรลงไปนะคะเขาจะโดนในเรื่องของระเบิดลงชีวิตของเขาหนักหนักหนักหน่วงมากนะคะนะหรืออาจจะเกิดการเสียทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากนะความโชคร้ายกำลังตีคืนย้อนกลับไปสนองเขานะคะนี่คือเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องนะคะที่ พามาสื่อสารให้กับคุณได้รู้กันสำหรับ EP นี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะก่อนจากกันไปขอฝากนะคะในส่วนของวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน ตัวแรกเนี่ยนะคะจะเป็นสีผึ้งนะคะสีผึ้งตัวนี้จะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะเป็นสีผึ้งสำหรับการเจรจาความรักนะคะการสื่อสาร นะคะความรักง้อแฟนก็ได้นะคะถ้าเป็นคนโสดก็ดึงดูดความรักดึงดูดเนื้อคู่คุณสามารถก่อนใช้คุณสามารถขอพรนะคะ ตามสเปคที่คุณอยากได้เลยนะคะจดใส่กระดาษไว้นะจะได้พูดเหมือนเดิมซ้ำๆทุกวันทุกวันนะคะจะได้ไม่หลุดนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่399 บาทตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ7ตลับหมดแล้วหมดเลยนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นสมเด็จพระนางพญาสมเด็จพระนางพญานะคะผ่านการปลุกเสกด้วยพุทธคุณที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยมโดยตรงโดยเฉพาะ การค้าขายการเรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้าเรียกทรัพย์ใครทำธุรกิจค้าขายหรือคุณอาจจะเป็นสายคอนเทนต์อยู่หน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองเอาไปพกติดตัวไปเช่าบูชาดูนะคะเพราะว่าจะดึงดูดคนติดตามคุณเยอะขึ้นนะคะจะทำให้มีคนเห็นในผลงานนะคะมีคนเมตตานิยมคุณมากขึ้นถ้าใครจะไปสัมภาษณ์งานก็พกติดตัวไปขอพรขอให้ได้งานขอให้สมหวังนะคะคือก่อนใช้ให้คุณขอพรนะคะอย่างเช่นเปิดร้านค้าขึ้นมาวันแรกก็ตอนเช้าก็อธิษฐานเลยขอให้ลูกค้าเข้ามาขอให้วันนี้ได้ยอดเท่าไหร่นะคะ 5,000 บาท 10,000 บาทอธิษฐานจิตได้นะคะเนาะตัวนี้จะอยู่ที่399 บาทนะคะตัวต่อมานะคะจะเป็นเบี้ยแก้ค่ะเบี้ยแก้จะเป็นเครื่องรางในการช่วยป้องกันไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์วิญญาณร้ายสิ่งไม่ดีนะคะและช่วยสะท้อนคืนกลับไปหาคนที่คิดร้ายต่อคุณด้วยนะคะใครที่เจ็บป่วยสามารถเอาเบี้ยแก้ไปทำน้ำมนต์ได้น้ำมนต์อาบเช้าเย็นเพื่อดับล้างถอนอาถรรพ์ได้นะคะตัวนี้เป็นพุทธคุณที่ขลังมากๆนะคะหลายๆคนได้ไปก็ชีวิตเปลี่ยนพลิกฟื้นไปในทางที่ดีเยอะมากนะคะตัวนี้อยู่ที่399 บาทนะคะตัวต่อมาสุดท้ายแล้วจะเป็น พระยอดธงนะคะพระยอดธงนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของพุทธคุณในด้านของอำนาจบารมีนะคะคนเคารพยำเกรงนะคะมีเมตตามหานิยมมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งป้องกันภัยนะคะ ใครที่เป็นหัวหน้างานนะคะคุมลูกน้องเยอะๆแล้วคุมยากคนเขาชอบข่มเราอะไรเงี้ยนะคะตัวนี้จะช่วยหนุนนะคะทำให้คนเคารพยำเกรงเรานะคะพายอดธงนี้นะคะอ้อจะแถมคลิปหนีบให้เป็นแบบนี้เลยนะคะพร้อมใช้นะคะเผื่อใครไม่อยากใส่กับสร้อยเนาะก็หนีบกับเสื้อข้างในเอาไว้ก็ได้นะคะซ่อนเอาไว้นะคะพกติดตัวหรือติดรถยนต์ได้นะคะชุดนี้399 บาทนะคะทุกคนโอเคค่ะใครสนใจทักได้ตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะหรือว่า สมัครเรียนดูดวงนะคะหรือดูดวงส่วนตัวก็ทักตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนติดตามเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ